งานรักศรัทธาตถาคตครั้งที่ เก้า วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ พบกันที่ลานกูตาคลศาลาวัดนาป่าพงค่ะ ทุกท่านสามารถนำรถเข้ามาทางประตูสามและประตูสี่เพื่อจอดรถได้ที่ลานกูตาคลศาลาค่ะ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมใส่บาตรพระอาจารย์คึกฤทธิ์และคณะสงฆ์ เชิญทุกท่านเข้าสู่งานรักศรัทธาตถาคตครั้งที่ เก้า ได้ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ก่อนเข้างานทุกท่านผ่านจุดคัดกรองก่อนนะคะ ถัดมาทุกท่านสามารถกระทำจาคะร่วมสนับสนุนเผยแผ่พุทธวจนะได้ณจุดนี้ เวลา สิบสี่นาฬิกาเปิดธรรมที่ถูกปิดโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล ในบทธรรมปฏิจจสมุปปาโท ในแบบสุกตะวินโย พระอาจารย์คึกฤทธิ์เมตตานำคณะศิษย์ทั่วโลก เจริญอานาปานสติ และสัจชายะปฏิจจสมุปปาโท ในแบบสุกตะวินโย พร้อมกันเป็นครั้งแรกณกูตาคลศาลาวัดนาป่าพงค่ะ เวลา สิบหกนาฬิกา พระอาจารย์เมตตามอบแผ่นปฏิจจสมุปปาโท บรรจุในกรอบทีสแตน พร้อมหนังสือสังโยชน์ท่านละหนึ่งชุด อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ แล้วพบกันค่ะ